JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 1111 ลมและฟ้าร้องเริ่มต้นขึ้น ภูเขาสูงแม่น้ำมีความยาวถนนไปถึงไกลแล้วอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะไกลแค่ไหนสักวันหนึ่งก็จะถึงจุดสิ้นสุดจุนหญิงเหลียนตกตะลึงเธอพูดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของข้าพี่สาวเธอไม่ต้องสนใจหรอก เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรส่วนปิงโกรธเจ้าแค่ปิดปากคำว่าพี่น้องของเราไม่ใช่เหรอข้าปล่อยให้เจ้าเรียกข้าว่าพี่สาวโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ จุนหญิงเหลียนยิ้มด้วยความขอบคุณข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดีแค่ไหน ลาก่อนพี่สาวเราจะได้พบกันใหม่ น้องสาวขอให้ปลอดภัยนะส่วนปิงลังเลแล้วพูดว่าน้องสาวตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้ว หากมีบางอย่างที่ข้าทำผิดกับเจ้าโปรดยกโทษให้ข้าด้วย เจ้าพูดเรื่องอะไรพี่สาวจุนหญิงเหลียนกล่าวอย่างมีน้ำใจการพูดคำเหล่านั้นจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเสียหาย พวกเขากล่าวคำอำลาซึ่งกันและกัน หลังจากกลับมาบนถนนได้เป็นเวลานานจุนหญิงเหลียนก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้น เธอไม่เคยคาดหวังว่าผู้มีอิทธิพลที่น่าตกตะลึงของโลกซวนปิงจะอ่อนไหวและเข้ากับเธอได้จริงๆเจอกันครั้งแรกก็อึดอัดและเธอยังตื่นตัวอยู่หลังจากนั้นพวกเขาก็สนิทกันในทุกหัวข้อที่พวกเขาพูดคุยกันในการสนทนาพวกเขาเกือบจะตอบคำถามเหมือนกัน เมื่อพวกเขาตัดสินใจสาบานว่าเป็นพี่น้องกันทั้งคู่ต่างก็โหยหาความสัมพันธ์นี้กันมาก ถ้าซวนปิงไม่ได้ให้คำแนะนำนั้นก่อนจุนหญิงเหลียนก็จะแนะนำแทน หากจุนหญิงเหลียนเป็นคนเสนอเรื่องนี้ผู้คนอาจคิดว่าเธอกำลังพยายามเกี่ยวข้องกับซวนปิงอย่างไรก็ตามจุนหญิงเหลียนและซวนปิงต่างก็เป็นผู้ฝึกฝนสตรีที่มีจิตใจดีและมีน้ำใจทั้งสองคนคงไม่มีความคิดไร้ยางอายแบบนั้น สำหรับผู้หญิงสองคนพวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกันหลังจากคืนหนึ่ง ซวนปิงต้องมาหาข้าด้วยเหตุผลบางอย่างเธอไม่ได้แค่อยากรู้จักข้ามันไม่ง่ายอย่างนั้นเธอต้องมีเหตุผลอื่นแน่จุนหญิงเหลียนพูดกับตัวเองไม่ว่าเธอจะตามล่าอะไรเธอก็ไม่ได้ทำร้ายข้าเลยนั่นก็แน่ใจแล้ว ความเป็นมิตรและความซาบซึ้งไม่อาจปลอมแปลงได้เธอแข็งแกร่งเกินกว่าจะแสร้งทำเป็นต่อหน้าข้าเธอไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่เธอพูดในท้ายที่สุดดูเหมือนว่าเธอรู้ว่าจะมีบางอย่างที่ทำให้ข้าขุ่นเคืองแต่เธอกำลังบอกข้าเธอไม่อยากทำร้ายความสัมพันธ์ถ้าเธอทำอะไรที่ทำให้ข้าเจ็บในอนาคตอย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะทำอะไรที่ทำร้ายข้าข้าจะเสียอะไรไปไม่ได้ในตอนนี้ตอนนี้ข้ายอมรับอะไรไม่ได้แล้ว จุนหญิงเหลียนยิ้มอย่างขมขื่นแล้วลดภาระในใจลงเธอเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วท่ามกลางเมฆและพยายามจะมาถึงในไม่ช้า หลังจากที่ข้าทำสิ่งที่ข้าสัญญากับเย่กงซูข้ากลัวว่าข้าจะหายไปในโลกนี้ ส่วนปิงบอกว่าเธอยินดีช่วยข้าแก้แค้นแต่มันก็ยังเป็นเรื่องของข้าเองข้าไม่ต้องการให้อะไรมาทำลายความสัมพันธ์อันบริสุทธิ์ระหว่างเราเธอกัดฟันนอกจากนี้ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถแก้แค้นเขาได้ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นข้าไม่ต้องการให้คนอื่นแบ่งปัน ข้าจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอีกข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครอีกแล้วเธอมองไปในระยะไกลและเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์ก็อยู่ข้างหน้าเธอ นี่อาจเป็นการเดินทางอันยาวนานครั้งสุดท้ายในชีวิตของข้าจุนหญิงเหลียนหยุดและมองไปในระยะไกลเธอสงบเมื่อข้ากลับมาจากเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์มันจะเป็นจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง บนท้องฟ้าเสียงเหยี่ยวอันแหลมคมดังก้องกังวานแสงสีทองส่องประกายพราว เหนือเมฆเหยี่ยวที่สวยงามตัวหนึ่งบินอยู่เหนือศีรษะของจุนหญิงเหลียนด้วยเสียงฟ้าร้องและสายลมรอบตัว ช่างเป็นเหยี่ยวที่สวยงามจริงๆจุนหญิงเหลียนอดไม่ได้ที่จะชมเชยมัน เธอเป็นผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์มากแต่เธอไม่เคยเห็นเหยี่ยวตัวใดที่สวยงามเท่านี้มาก่อนเหยี่ยวบินเร็วกว่าเธออย่างน้อย 20% วินาทีสุดท้ายอยู่ข้างหลังจุนหญิงเหลียนแต่วินาทีต่อมามันหายไปนานแล้วเร็วแค่ไหน จุนหญิงเหลียนชื่นชมแต่ก็ไม่ได้ชะลอตัวลงมากนักเธอเริ่มเคลื่อนตัวไปยังเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์ ในเวลาประมาณเดียวกัน ในดินแดนน้ำแข็งที่รกร้างมีหน้าผาสูงชันเหมือนทางสู่นรก ใต้หน้าผามีชายคนหนึ่งหลุดออกมาจากถ้ำใบหน้าของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเคราของเขาเขาดูเหมือนคนป่าอย่างไรก็ตามเขาตัวใหญ่มากแม้ว่าเขาจะเดินแบบสบายๆแต่เขาก็แสดงรัศมีของมังกรหรือเสือออกมาเขาสง่างาม เมื่อเขาเดินออกจากถ้ำและมองขึ้นไปบนฟ้าเขาก็หัวเราะเสียงดังจากนั้นเขาก็ตะโกนซึ่งทำให้ทั่วทั้งแผ่นดินตกใจ ข้าจะออกไป รอข้าด้วย เพื่อนของข้า น้องชายของข้าเดี๋ยวก่อนและศัตรูของข้ารอก่อน สวรรค์อวยพรเจ้าอย่าเพิ่งตายข้าจะเป็นคนปลิดชีวิตเจ้าเอง ฮ่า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  โดยมีเงายักษ์ย้ายอยู่ข้างหลังเขาเขาตะโกนขึ้นไปบนฟ้าเขาเอื้อมมือขวาออกไปหยิบอะไรบางอย่างและนั่นก็คือดาบยาวที่เปล่งแสงเย็นๆออกมาในถ้ำทันใดนั้นเขาก็คว้ากระบี่ไว้ในมือราวกับว่ามันโผล่ออกมาจากความว่างเปล่า ใบมีดส่องแสงเย็นแสงไฟสั่นไหวและวิบวับในมือของเขา ดูเหมือนว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้พักอยู่นานเกินไปแทบจะรอไม่ไหวที่จะเปียกโชกไปด้วยเลือดและจิตวิญญาณ เพื่อนเก่าผ่านไปสักพักแล้วเขาจ้องมองที่กระบี่ในมือแล้วยิ้มไม่กี่ปีที่ผ่านมาข้าลำบากและติดอยู่เจ้าต้องทนทุกข์สามนานจากนี้ไปเราจะเดินทางข้ามท้องฟ้าอีกครั้งครอบงำโลก ใบมีดที่คมและหนาส่องประกายในแสงเย็นกระบี่ส่งเสียงจริงๆกระบี่ฟังดูเหมือนมังกรหอน ฮ่าฮ่าฮ่าเขาหัวเราะแล้วพูดว่าไปกันเถอะเพื่อนเก่า ดาบก็ส่องแสงอีกครั้งเขาและกระบี่ของเขาเป็นเหมือนความสมบูรณ์ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับสายฟ้าฟาดโจมตีกลุ่มเมฆบนท้องฟ้า ทันใดนั้นฟ้าร้องก็เริ่มโจมตีบนท้องฟ้าตามหลังพวกเขาดูเหมือนเป็นสัญญาณที่บอกผู้คนว่ากำลังจะเกิดหายนะ เย่เซียวและจ้านหยุนเฟยกำลังฝึกซ้อมต่อสู้กัน จ้านหยุนเฟยลดระดับตัวเองไปที่ระดับ2ของระดับเต๋าหยวนเพื่อต่อสู้กับเย่เซียวซึ่งเป็นระดับ1ของระดับเต๋าหยวนจูจิวเทียนยืนเคียงข้างเป็นผู้ตัดสิน หลังจากเกิดอุบัติเหตุหนักเมื่อทั้งสองแยกจากกันจูจิ๋วเทียนก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เจ้าโกงจูจิ๋วเทียนตะโกนและชี้ไปที่หัวของจ้านหยุนเฟยซึ่งบวมเหมือนหัวหมูแล้วพูดว่าเจ้ายกระดับการฝึกฝนของเจ้าอย่างลับๆนั่นไม่น่าละอายไปกว่านี้แล้ว ข้าไม่ได้ไม่ จ้านหยุนเฟยโกรธมากข้าถูกทุบตีข้าจะถูกทุบตีอย่างไรถ้าข้ายกระดับการฝึกฝนฮือฮือ ตอนที่ 1112 ไม่มีใครเทียบได้ในโลก ฮือฮือเจ้าถูกทุบตีจริงๆแต่เจ้าได้ยกระดับการฝึกฝนของเจ้านั่นคืออย่างน้อยระดับ3ของระดับเต๋าหยวนเจ้าคิดว่าข้าตาบอดหรือเปล่าจูจิ่วเทียนไม่ยอมปล่อยมันไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จ้านลดระดับการฝึกฝนของเขาลงเพื่อช่วยข้าในการฝึกฝนไม่เป็นไรเขาไม่ประมาทแค่นั้นเย่เซียวได้ยึดตำแหน่งที่สูงยึดเอาข้อได้เปรียบทั้งหมดและเขาพูดอย่างหน้าด้าน จงดูเขาสิลูกศิษย์น้องชายของเรามีจิตใจดีและใจกว้างขนาดไหนควรอดทนเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่ยอมรับแม่น้ำหลายร้อยสายนั่นเรียกว่าคุณธรรมดูศิษย์น้องเล็กแล้วมองดูเจ้ารู้ว่าความซื่อสัตย์คืออะไรจูจิ่วเทียนยังคงเหยียดหยาม เขามองด้วยความยินดี ให้ตายเถอะข้าเสร็จแล้วจ้านหยุนเฟยบินออกจากพื้นที่ต่อสู้ในเมื่อเจ้ามีคุณธรรมเต็มปากทำไมไม่เกิดขึ้น ข้าจะไม่จูจิ่วเทียนส่ายหัวทำไมต้องเป็นข้าใครอยากโดนต่อยไปไม่ใช่ข้าข้าดูโง่สำหรับเจ้าหรือเปล่า จ้านหยุนเฟยชี้ไปที่จูจิ่วเทียนด้วยนิ้วสั่นเขาเกือบพูดไม่ออกเพราะความโกรธเจ้าเรามีข้อตกลง ข้าเสียใจจูจิ่วเทียนส่ายหัวและพูดอย่างกล้าหาญว่าเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังจะเลิกข้าเดาว่าเจ้าจะต้องชาหลังจากถูกศิษย์น้องชายของเราทุบตีข้าเสียใจข้าเลิกแล้วไงล่ะกัดข้าสิ จ้านหยุนเฟยหลงทางด้วยความอึดอัดใจเขาโกรธมากเลือดเต็มดวงตาของเขาเขากำลังจะสูญเสียการควบคุม พวกเขามีข้อตกลงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการต่อสู้กับเย่เซียว ในความเป็นจริงพวกเขามีแผนลับของพวกเขาเขาหลอกเราก่อนหน้านี้เราต้องแก้แค้นมัน นอกจากนี้พวกเขาหายจากบาดแผลเก่าอย่างสมบูรณ์แล้วพวกเขาต้องยืดตัวออกไปสักหน่อย แม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้กันเองได้แต่พวกเขาก็คิดว่ามันง่ายกว่าและสนุกกว่ามากที่จะต่อสู้กับศิษย์น้อง อีกหนึ่งสิ่ง ศิษย์น้องคนเล็กของพวกเขาเชื่อเซียวคงจะดีไม่น้อยหากพวกเขาสามารถคว้าโอกาสเอาชนะเย่เซียวได้ นั่นคงจะเป็นความยินดีอย่างยิ่ง พวกเขามีแผนการที่สมบูรณ์แบบจริงๆพวกเขาแนะนำให้เย่เซียวโดยไม่ลังเลใจ ดูเถิดศิษย์น้องเจ้าพัฒนาขึ้นมากดีมากน่าทึ่งมากไม่มีใครทำได้เหมือนเจ้า ข้ารู้สึกภูมิใจนะพี่ชายช่วงนี้ข้ารู้สึกได้ถึงพัฒนาการของข้า น้องชายเจ้าหลงอัตตาของตัวเองเจ้าต้องรู้ว่าถึงแม้เจ้าจะพัฒนาขึ้นมากแต่เจ้าก็ยังเป็นเพียงคนธรรมดาประสบการณ์การต่อสู้ของเจ้าคือสิ่งที่เจ้าต้องใช้เวลามากขึ้นการฝึกฝนความคิดและการต่อสู้ทั้ง3คนนี้สร้างความสมบูรณ์แบบ ข้าจะติดตามประสบการณ์การต่อสู้ได้อย่างไร ง่ายเพียงแค่ฝึกการต่อสู้กับเราแล้วเจ้าจะอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไปในภายหลัง อะไรนะสู้กับเจ้าเท่าที่ข้ากังวลข้าคิดว่าเจ้าต้องการชกข้าเจ้าอยู่ระดับไหนข้าอยู่ในระดับไหนข้าจะสู้เจ้าได้อย่างไรเจ้าสองคนจะทำลายข้าข้าเห็นข้าข้าไม่ใช่คนโง่ เฮ้เฮ้น้องชายอย่าเข้าใจข้าผิดเราจะรังแกเจ้าด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าของเราได้อย่างไรเราจะระงับการฝึกฝนของเราให้อยู่ในระดับต่ำอย่างแน่นอนก่อนที่เราจะเริ่มการต่อสู้นอกจากนี้การถูกทุบตีก็คือเจ้ารู้ไหมว่าประสบการณ์จริงเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นสิ่งที่เจ้าสามารถเรียนรู้ได้จากมัน ถูกต้องน้องชายเจ้าต้องเชื่อเราเราก็แค่ใช้ความคิดอย่าปล่อยให้เราผิดหวังกับเรื่องนี้ แต่เจ้าอยู่ในโลกแห่งการต่อสู้มาหลายปีแล้วเจ้ามีประสบการณ์ค่อนข้างมากใช่ไหมไม่เพียงแต่การฝึกฝนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความคิดและประสบการณ์ของเจ้านั้นอยู่นอกเหนือระดับของข้ามาก มันเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมได้อย่างไรข้าจะพังยับเยินแน่นอนข้าจะไม่ทำ ฟังนะน้องชายเราแค่ใจดีเราจะลดการเพาะปลูกของเราให้อยู่ในระดับเดียวกับเจ้าแนวความคิดไม่มีผลกับการต่อสู้จริงเรามีประสบการณ์มากกว่าเจ้าแต่มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเจ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆใช่ไหมเจ้าสามารถเรียนรู้จากเราได้เลยเจ้าไม่คิดอย่างนั้นเหรอ นั่นฟังดูสมเหตุสมผล แน่นอนว่ามันสมเหตุสมผลพวกเราพี่น้องของเจ้าจะพยายามอย่างหนักเพื่อจัดเตรียมเจ้าหรือไม่ นั่นเป็นความจริงเจ้าจะลดระดับพลังยุทธของเจ้าลงเพื่อต่อสู้กับข้าจริงๆหรือ แน่นอนเจ้าไม่คิดว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์เหรอ แต่ถ้าเจ้าตัดสินใจที่จะไม่รักษาความซื่อสัตย์อีกต่อไป ข้าไม่สามารถทำอะไรกับเจ้าได้ไหมข้าไม่สามารถแม้แต่จะบอกอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เนื่องจากพวกเขาอยู่ไกลจากที่นี่มากเกินไป สบายใจได้นะน้องชายเราจะไปทีละคนส่วนพวกเราอีกคนจะเป็นผู้ตัดสินมันจะยุติธรรมอย่างยิ่ง ถ้าพวกเจ้าสองคนนอกใจกันถ้าอย่างนั้นเราก็เลวยิ่งกว่าสัตว์แล้วเราจะถูกลุงสามสาวกลงโทษด้วยแล้วไงล่ะ ยอดเยี่ยม ดังนั้นจึงมีการตัดสินใจจ้านหยุนเฟยเป็นคนแรกที่ต่อสู้อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเริ่มต่อสู้เขาก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อตระหนักว่าประสบการณ์ของเขาแทบจะไม่มีความหมายอะไรในการต่อสู้กับเย่เซียวมันไม่มีประโยชน์เมื่อถูกใช้เพื่อจัดการกับเย่เซียว จ้านหยุนเฟยยังคงถูกผลักและทุบตีตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เขารู้สึกเขินอายและอึดอัดใจ เขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กลับเลยในความเป็นจริงเขาเกือบจะล้มเหลวในการป้องกันตัวเองประสบการณ์ที่เขาคุยโม้กลายเป็นสิ่งที่เย่เซียวเคยวางกับดักให้เขาทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำตามประสบการณ์ของเขาจะนำเขาไปสู่คลื่นหมัดราวกับพายุฝน การเคลื่อนไหวที่เขาทำเพื่อล่อให้เย่เซียวตกหลุมพรางของเขาทั้งหมดก็ล้มเหลวในที่สุดแต่เย่เซียวใช้การเคลื่อนไหวเหล่านั้นเพื่อโจมตีเขากลับ จ้านหยุนเฟยสาบานต่อสวรรค์นี่เป็นการต่อสู้ที่น่าอับอายและอัปยศที่สุดที่ข้าเคยมีในชีวิตอย่างแน่นอน ความเครียดแค้นความคับข้องใจความโศกเศร้าและความโกรธแทบจะระเบิดอยู่ในอกของเขา เมื่อเขาตัดสินใจยอมแพ้เขาก็ถูกต่อยอย่างหนักและดูเหมือนหัวหมูจริงๆเขาไม่ใช่ผู้ชายที่เข้มแข็งและหล่อเหลาขนาดนั้นอีกต่อไป ยืนอยู่นอกพื้นที่ต่อสู้จ้องมองที่เย่เซียวในพื้นที่เขาตกตะลึงสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับมันอย่างไม่เต็มใจศิษย์น้องของข้าเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริงในสนามรบ ข้าคิดว่าประสบการณ์การต่อสู้ของข้าช่างเหลือเชื่อแต่มันก็ไร้ประโยชน์มันล้าสมัยไปหมดต่อหน้าเขา เขาเป็นเหมือนนักรบที่บ้าคลั่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบเขาไม่ได้ขาดประสบการณ์เหมือนกับมือใหม่คนอื่นๆเลย น้องเย่วันนี้เจ้าทำให้ข้าลืมตาขึ้นมาอีกครั้งระดับพลังยุทธของเจ้าต่ำเกินกว่าจะเดินทางไปโลกแห่งการต่อสู้ได้อย่างไรก็ตามประสบการณ์การต่อสู้ของเจ้านั้นโดดเด่นอย่างแน่นอนไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้ หลังจากหลงทางไปสักพักจ้านหยุนเฟยก็แสดงความคิดเห็นในตอนท้าย มันฟังดูซับซ้อนนะไม่เหมือนใครในโลกนั่นเป็นความคิดเห็นที่เป็นเลิศ ตอนที่ 1113 สวงและหาน ข้าภูมิใจเย่เซียวกล่าวว่าข้าโชคดีที่ได้ต่อสู้กับเจ้าข้าใช้กลอุบายเล็กๆน้อยๆบางอย่างเท่านั้นไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้นั่นมันมากเกินไปข้ารู้เกี่ยวกับตัวเอง จ้านหยุนเฟยและจูจิ๋วเทียนมองหน้ากันและพยักหน้าเพื่อชมเชย สิ่งที่จ้านหยุนเฟยพูดคือเสียงในใจของเขาแต่ยังเป็นการทดสอบเย่เซียวด้วย พวกเขาต้องการทราบว่าเย่เซียวสามารถถ่อมตัวและถ่อมตัวได้หรือไม่เมื่อเขาได้รับคำชมมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ หัวใจของผู้ฝึกตนเป็นสิ่งที่ปกปิดได้ง่ายที่สุดแต่ก็ยากที่สุดเช่นกัน เป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชายที่จะเข้าใจตัวเองแต่เขาเข้าใจตัวเองดีที่สุดเสมอมนุษย์นั้นเป็นตระกูลพันธุ์ที่ขัดแย้งกัน อย่างไรก็ตามเย่เซียวทำมัน ชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่า 20 ปีสามารถรักษาหัวใจที่แท้จริงของเขาไว้ได้สำเร็จ หลังจากสิ่งที่เย่เซียวพูดจ้านหยุนเฟยและจูจิ๋วเทียนก็รู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง ในขณะนี้มีคนมารายงานว่านายท่านผู้คนจากพระราชวังฉงฮัวมาที่เมืองเย่แล้ว เย่เซียวขมวดคิ้วพวกเขาส่งใครมา เขารู้ว่าพระราชวังฉงฮัวจะกลับมาหลังจากถูกทำให้อับอายอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคาดหวังว่าพวกเขาจะทำมันเร็วขนาดนี้เพียงไม่กี่วันนับตั้งแต่คนของพวกเขาจากไป ตอนนี้พวกเขาก็ส่งคนไปเพิ่ม ข้าไม่รู้ คนรับใช้ส่ายหัว จะต้องกลัวอะไรพระราชวังฉงฮัวกำลังครอบงำแต่พระราชวังจันทราเย็นก็ไม่เบาเช่นกันมาดูกันว่าพวกมันมีหัวและแขนกี่อันก่อนข้าสงสัยว่าพวกมันจะทำอะไรเราได้บ้าง จ้านหยุนเฟยเพิ่งได้รับพลังกลับคืนมาเต็มที่และขจัดบาดแผลเก่าในตัวเขาทั้งหมดเขาอยู่ในช่วงสูงสุดเขาต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อแสดงพลังของเขาตอนนี้เมื่อเขาได้ยินว่าพระราชวังฉงฮัวส่งผู้คนมาสร้างปัญหาเขาก็ไม่ได้กังวลแต่รู้สึกตื่นเต้นแทน ทั้งสามคนมีความคิดเห็นเหมือนกันจึงเดินออกไปพร้อมกัน ในขณะนี้มีหญิงสาวสองคนยืนอยู่อย่างเงียบๆตรงหน้าประตูบ้านของตระกูลเย่ พวกเขาดูไม่ใจร้อนเลย ผมของพวกเขายาวและเป็นสีดำและเสื้อผ้าของพวกเขาก็ขาวเหมือนหิมะพวกเขาดูเย็นชาและหยิ่งผยอง พวกเขาแค่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆมันเป็นสถานที่หน้าบ้านของตระกูลเย่ซึ่งรายล้อมไปด้วยตลาดแต่ในสายตาของผู้คนพวกเขาเป็นเหมือนดอกบัวหิมะสองตัวบนยอดเขาหิมะ พวกเขายืนอยู่สูงและไม่มีใครแตะต้องได้ความโกลาหลและความวุ่นวายในโลกมนุษย์ไม่ได้ทำให้พวกเขาดูเป็นอิสระและบริสุทธิ์น้อยลง ความหนาวเย็นนั้นมาจากภายในกระดูกของพวกเขาทุกคนก็รู้สึกได้ด้วยเหตุนี้ผู้คนรอบๆสถานที่จึงค่อยๆออกไป เย่หนานเทียนกำลังก้าวออกไป หลี่หยุนซวนแห่งพระราชวังเมฆหมอกกำลังติดตามเย่หนานเทียนด้วยใบหน้าที่มืดมน เธอดูรำคาญและไม่พอใจข้าเป็นตัวแทนของผู้อาวุโสซวนปิงเมื่อข้าพูดข้าเป็นตัวแทนของพระราชวังเมฆหมอกพระราชวังฉงฮัวกล้าดียังไงมายึดติดกับเรื่องนี้พวกเขาจะดูถูกพวกเราเหรอ พวกเขากล้าดียังไงส่งคนมาเพิ่มอีกแล้ว ข้าต้องสั่งสอนพวกเขา เมื่อเย่หนานเทียนก้าวผ่านประตูเขาเห็นหญิงสาวสองคนที่เย็นชาราวกับน้ำค้างแข็งบริสุทธิ์ราวกับดวงจันทร์ผู้บัญชาการเย่เป็นคนสงบและมั่นคงแต่เขาก็ยังตกใจ ลี่หยุนซวนเดินออกไปและเธอก็ตกใจเหมือนกันสิ่งที่เธอเห็นนั้นเกินกว่าจินตนาการของเธอมาก เมื่อหญิงสาวสองคนสนับสนุนบ้านของตระกูลเย่หลี่หยุนซวนรู้สึกได้ว่าสตรีทั้งสองนั้นไม่มีใครเทียบได้เมื่อมองจากด้านหลังของพวกเขาเมื่อพวกเขาหันหลังกลับพวกเขาก็แสดงใบหน้าที่เหมือนกันทุกประการแก่เธอ ผู้หญิงสองคนสังเกตเห็นว่าเย่หนานเทียนออกมาดังนั้นพวกเขาจึงหันหลังกลับการเคลื่อนไหวของพวกเขาเหมือนกันทุกประการแม้แต่ดวงตาของพวกเขาก็ยังเหมือนกันโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเย่หนานเทียนและหลี่หยุนซวนไม่แปลกใจกับใบหน้าของพวกเขาแต่ด้วยตัวตนของพวกเขา มันคือพวกเขา เย่หนานเทียนและหลี่หยุนซวนต่างก็ตกใจเมื่อเห็นผู้หญิงสองคนพวกเขาประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าทั้งสองร่างนี้จะมาในเรื่องนี้มันจะเป็นวันที่ยากลำบาก ซวงและฮานแห่งวังฉงหัวชื่อซวงและฮานคือชื่อของพวกเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดพวกเขาถูกทิ้งร้างตั้งแต่ยังเป็นทารก ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามีชีวิตรอดในวัยเด็กมาได้อย่างไรชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาอายุประมาณ6 ขวบเท่านั้น ผู้อาวุโสของพระราชวังฉงหัวเดินผ่านเมืองเล็กๆและพบเด็กหญิงที่น่าสงสารสองคนเป็นเวลาเที่ยงคืนและดวงจันทร์อยู่สูงในท้องฟ้าเด็กผู้หญิงสองคนกอดกันเพื่อให้ความอบอุ่นในกระท่อมที่พังพวกเธอกำลังจะตาย ผู้อาวุโสของพระราชวังฉงหัวรู้สึกสงสารพวกเขาเธอต้องการช่วยพวกเขาแต่แล้วเธอก็ตระหนักว่าเด็กหญิงสองคนอยู่ในสภาพการฝึกฝนที่ดีร่างกายของพวกเขาคือร่างกายแฝดแห่งแสงสว่างซึ่งหายากมากผู้เฒ่าก็ดีใจเธอพาสาวๆกลับไปที่วังและตั้งชื่อให้พวกเขาว่าเย่ซวงและเย่ฮาน เมื่อสองพี่น้องฝาแฝดเติบโตขึ้นพวกเขาก็เดินทางไปสู่โลกแห่งการต่อสู้ด้วยกันชื่อของพวกเขาก็ดังก้องไปทั่วโลกทีละน้อยในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นผู้ฝึกฝนระดับสูงสองคนในอาณาจักรชิงหยุน ชวงและฮานแห่งพระราชวัง ฉงหัว ผู้คนอาจตั้งชื่อผิดแต่ชื่อเล่นคงไม่ผิด เด็กหญิงทั้งสองทั้งเย็นชาและไม่แยแสพวกเขาไม่ชอบพูดมีข่าวลือเกี่ยวกับพวกเขาในหมู่สาวกในพระราชวังฉงหัวโดยบอกว่าพี่น้องฝาแฝดไม่ได้คุยกันเลยเป็นเวลา1 เดือน ก่อนอื่นเลยพวกเขาทั้งเย็นชาและห่างไกลประการที่สองพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเมื่อต้องการพูดอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างคนหนึ่งจะได้รับความคิดนั้นในใจของอีกฝ่ายโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยหรือแม้แต่เพียงคำใบ้จากรูปลักษณ์ก็ตาม พวกเขาไม่จำเป็นต้องสื่อสารจิตใจของพวกเขาเชื่อมโยงกัน ในช่วง300 ปีที่ผ่านมาพวกเขาแทบจะไม่ปรากฏในโลกแห่งการต่อสู้เลย อย่างไรก็ตามเมื่อฝาแฝดปรากฏตัวขึ้นก็หมายความว่าสิ่งต่างๆจะต้องจบลงตามที่พระราชวังฉงหัวปรารถนา ทั้งสองคนไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดแต่เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันพวกเขาสามารถเอาชนะผู้ฝึกฝนคนใดก็ได้ในอาณาจักร รวมทั้งซวนปิงและอูฟา นั่นเป็นการคาดเดาพวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลทุกคนจริงๆอย่างไรก็ตามไม่มีใครปฏิเสธว่าเมื่อฝาแฝดทั้งสองอยู่ด้วยกันอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาคือที่สุดของพระราชวังฉงหัว ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์หน้าประตูตระกูลเย่พวกเขายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆดูคนตระกูลเย่เดินเข้าและออกรออย่างอดทน พวกเขาดูไม่แยแสและเย็นชาเหมือนเช่นเคย เย่หนานเทียนผู้กล้าหาญรู้สึกหวาดกลัวและเยือกเย็นในใจเมื่อเห็นพวกเขาหลี่หยุนซวนผู้มั่นใจอยู่เสมอเป็นครั้งแรกที่คิดว่าเธอสูญเสียการควบคุมสถานการณ์แล้วมันจะเสียสมดุลไปทุกวินาที ตอนที่ 1114 เราไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล ผู้เฒ่าผู้มีเกียรติสองคนผู้เฒ่าชวงและฮานขออภัยด้วยยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นเย่หนานเทียนทำหมัดคำนับและโค้งคำนับเล็กน้อยลีหยุนซวนไม่กล้าที่จะไม่สุภาพกับซวงและฮานเธอก้าวไปข้างหน้าและคำนับอย่างนอบน้อมศิษย์ของพระราชวังเมฆหมอกลีหยุนซวนอยู่ที่นี่ยอมรับความเคารพของข้าเถิดศิษย์พี่ผู้ยิ่งใหญ่ เย่ซวงและเย่ฮานต่างก็พยักหน้าอย่างอ่อนโยนหัวหน้าตระกูลเย่ไม่จำเป็นต้องได้รับความสุภาพเราอยู่ที่นี่เพื่อสร้างปัญหาให้กับเจ้าการสุภาพต่อเราจะไม่ช่วยอะไรมันจะเสียเวลาของเราเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็มองไปที่หลี่หยุนซวนแล้วพูดว่าซวนปิงอยู่ที่นี่หรือเปล่า เย่หนานเทียนดูสงบแต่ในใจก็ขมขื่นผู้เฒ่าสองคนนั้นเหมือนกับที่คนอื่นพูดกันจริงๆเย็นชาและไม่แยแสห่างไกลมากแต่ก็จริงใจในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามเขารู้ว่าผู้หญิงสองคนไม่ได้ทำให้เขาอับอายด้วยคำพูดเหล่านั้น พวกเขาพูดออกมาอย่างหมดจดตามความคิดของพวกเขา มันไม่เกี่ยวอะไรกับความเกลียดชังอารมณ์หรือสิ่งอื่นใดเลย เมื่อหญิงสาวทั้งสองพูดคุยกับเจ้านายของตนเองพวกเธอก็ไม่แยแสและเหินห่างไร้อารมณ์ทักษะการต่อสู้ของพวกเขาคือเคล็ดวิชาหัวใจน้ำแข็ง อารมณ์ความเกลียดชังความกตัญญูความรักความคับข้องใจล้วนเป็นสิ่งที่พี่น้องฝาแฝดจะมีไม่ได้ พวกเขาสองคนมีจิตใจที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งและโดดเด่นมากลีหยุนซวนรู้สึกขมขื่นในใจเช่นกันเธอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าผู้อาวุโสซวนไม่อยู่ที่นี่ เย่ฮานพยักหน้าอย่างเย็นชาและพูดว่าไม่ใช่เหรอนั่นช่วยประหยัดเวลาได้มากจากความยุ่งเหยิงถ้าเป็นกรณีนี้เราสองคนจะควบคุมทุกอย่างที่นี่ นั่นคือข้อสรุปของเธอ เนื่องจากพวกเขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดสิ่งที่เธอพูดจึงไม่มีใครท้าทาย ในอาณาจักรชิงหยุนหมัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้เรียกร้องพลังของพี่น้องฝาแฝดทำให้พวกเขาได้รับอำนาจเด็ดขาดลีหยุนซวนสูดลมหายใจ เธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดออกมาไม่ได้สักคำมีเพียงไม่กี่คนในโลกนี้ที่กล้าพูดแบบนั้น สองคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนน้อยอย่างแน่นอน นอกจากนี้พวกเขาเพียงแต่บอกความจริงเท่านั้นผู้หญิงสองคนไม่เคยพยายามวางแผนอะไรเลยพวกเขาไม่จำเป็นต้องไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพวกเขาก็แค่พูดในสิ่งที่คิดไว้และทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการจะทำพวกเขาทำมันอย่างรวดเร็ว พวกเขาทำสิ่งที่สะอาดและรวดเร็ว สิ่งที่พวกเขาพูดนั้นค่อนข้างเข้าใจง่ายถ้าส่วนปิงอยู่ที่นี่เราอาจจำเป็นต้องเจรจาว่าใครเป็นผู้นำเธอไม่กลัวเราแต่เราก็ไม่กลัวเธอเหมือนกันเราอาจจะต้องต่อสู้เพื่ออำนาจอย่างไรก็ตามส่วนปิงไม่อยู่ที่นี่นั่นหมายความว่าเราจะปกครอง เย่ซงมองไปที่เย่หนานเทียนและพูดอย่างเย็นชาผู้คนในวังเมฆหมอกควรถอยออกไป หลี่หยุนซวนลังเลแต่ก็ตัดสินใจเธอพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าท่านอาวุโสผู้มีเกียรติโปรดอนุญาตให้ข้าอธิบายเมื่อข้ามาผู้เฒ่าซวนบอกให้ข้ารักษาตระกูลเย่ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เย่ฮานพูดอย่างสุภาพว่าถ้าอย่างนั้นนี่คือปัญหาของเจ้าแม้ว่าเจ้าจะยอมแพ้ทุกสิ่งที่เจ้ามีเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถปกป้องตระกูลเย่จากการโจมตีของเราได้หรือไม่ ลี่หยุนซวนพูดไม่ออกความตั้งใจของเธอสั่นคลอนเราจะทำอย่างไรเพื่อหยุดพวกเขาทั้งสอง ใครสามารถปกป้องตระกูลเย่จากผู้เฒ่าซวงและฮานแห่งพระราชวังฉัวได้ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งถ้าเราฆ่าทุกคนที่นี่ซวนปิงจะมาต่อสู้กับพวกเราที่เสี่ยงชีวิตของเธอหรือไม่เย่ซวงหันกลับมามองหลี่หยุนซวนอย่างสงบ นั่นเป็นเรื่องยากที่จะตอบ หลี่หยุนซวนเข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยั่วยุเธอมันเป็นเพียงคำถาม ถ้าเราทำตอนนี้ซวนปิงจะเสี่ยงชีวิตของเธอเพื่อคนตายไม่กี่คนหรือไม่นั่นคือประเด็น การแสดงออกของหลี่หยุนซวนเปลี่ยนไปเธอไม่รู้คำตอบเช่นเดียวกับที่เย่ซวงพูดซวนปิงอาจเสี่ยงชีวิตของเธอเพื่อต่อสู้เมื่อคนตระกูลเย่ยังมีชีวิตอยู่แต่แล้วเมื่อพวกเขาตายล่ะ คนตายไม่มีประโยชน์ไม่ว่าคนตระกูลเย่จะมีคุณค่าต่อซวนปิงแค่ไหนเมื่อพวกเขาตายพวกเขาจะไม่มีอะไรเลย ลี่หยุนซวนถามตัวเองและเธอก็เดาว่าซวนปิงจะไม่ทำหากมีคนอื่นในพระราชวังฉงฮัวมารวมถึงราชินีจันทราด้วยพวกเขาคงไม่หวาดกลัว อย่างไรก็ตามผู้เฒ่าชวงและหานก็อยู่ที่นี่พลังสูงสุดของอาณาจักรชิงหยุน นั่นเป็นชัยชนะที่รับประกันซึ่งมันทำให้หลี่หยุนซวนลังเล ออกไปเย่ฮานกล่าวอย่างสุภาพ ความหนาวเย็นอันแหลมคมในกระดูกลุกขึ้นและไหลไปทางหลี่หยุนซวนและสาวกอีก3คนของพระราชวังเมฆหมอกไม่มีอะไรเคลื่อนไปทางเย่หนานเทียนเลย สาวกพระราชวังเมฆหมอกทุกคนรู้สึกถึงพลังอันท่วมท้นที่โจมตีพวกเขาพวกเขาไม่สามารถต้านทานมันได้พวกเขาถูกกระแทกจากพื้นและเมื่อพวกเขาลุกขึ้นพวกเขาก็อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตร เมื่อพวกเขาพยายามจะเดินกลับพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาสามารถอยู่ให้ไกลขึ้นเท่านั้นไม่ใช่เข้าใกล้ได้เลยแม้แต่น้อย เย่ฮานไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวเมื่อเธอทำกับพวกเขาช่างเป็นพลังที่ทรงพลังอย่างน่าสยดสยอง ผู้คนในพระราชวังเมฆถูกขับออกจากพื้นที่เย่ซวงและเย่ฮานเริ่มมองเย่หนานเทียนด้วยสายตาที่เย็นชา เย่หนานเทียนเราพบกันเมื่อ19 ปีที่แล้วเย่ฮานกล่าวอย่างสุภาพ เย่หนานเทียนยิ้มและพูดอย่างสุภาพว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เจ้าสองคนจำข้าได้ร่างเล็กเช่นนี้ เย่ซวงพยักหน้าและถามว่าข้าอยากรู้ว่าตระกูลเย่ของเจ้าต้องการทำอะไรเพื่อยุติความสับสนวุ่นวายนี้เธอแค่ถามตรงๆเย่หนานเทียนหัวเราะและพูดว่านั่นเป็นคำถามที่ผิดผู้อาวุโสผู้มีเกียรติเราไม่ต้องการที่จะยุติมันเลยปัญหาคือสิ่งที่เจ้าวังฉงหัวต้องการให้เรื่องนี้จบลง หลังจากที่ได้เห็นการโจมตีอันทรงพลังของทั้งสองผู้มีอิทธิพลในท้ายที่สุดแล้วเย่หนานเทียนก็รู้สึกสงบและสงบอย่างยิ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามลูกผู้ชายที่แท้จริงควรจะเข้มแข็งเมื่อสิ่งต่างๆแย่ลง ชีวิตและความตายนั่นไม่สำคัญมันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการแต่เป็นสิ่งที่พระราชวังฉงฮัวของเจ้าต้องการ นั่นเป็นคำตอบที่ยาก เย่ซวงพูดอย่างใจเย็นข้าไม่ค่อยพูดข้าไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์ทางสังคมเป็นยังไงข้าไม่เคยพยายามมีเหตุผลกับคนอื่นเลยถ้าข้าถามคำถามผิดก็ช่างมันเถอะบางทีมันอาจจะเป็นความผิดพลาดที่โชคดี ใบหน้าของเย่หนานเทียนบิดเบี้ยว สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่สามารถตรงไปตรงมามากขึ้นข้าคิดว่าคงมีคนไม่มากที่สามารถพูดได้เหมือนเจ้าดีตอนนี้ข้ากำลังเห็นอยู่อันหนึ่ง โชคดีที่ผิดพลาดจริงเหรอเจ้าไม่รู้อะไรเลยจริงๆใช่ไหม ไม่ว่าเย่ซวงจะพูดอะไรเธอก็ฟังดูเหมือนเป็นกฎหมายคนฟังก็จะรู้สึกว่ามันเป็นกฎหมายเหมือนกัน เย่ซวงบอกว่าเธอไม่รู้อะไรบางอย่างแล้วเธอก็ไม่รู้ถ้าเธอถามอะไรผิดก็ถือว่าโชคดีมาก มันไม่สำคัญว่ามันจะสมเหตุสมผลหรือไม่ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ